งูใหญ่เป็นพญางูใหญ่แม่นบ่ค่ะ
แม่นมันยังไง
สองโตบ่ค่ะ
สองตัว
หลวงพี่ก็มีเห็นเห็นเพิ่นแล้วบัดนี้สิมีคนไปไปคล้ายๆว่าไปตีไปไล่เพิ่น
ไปตีครับเป็นเป็นผู้เฒ่าเนาะ
อืม
ถือไม้ ไม้ซ้ำน้อยกว่าไม้ไผ่นี่อยู่
ค่ะ
ก็เลยบอกว่าจะไปตีเพิ่นถอแม่เพิ่นสิมา เพิ่นมีความสุขกันจะไปเขาถอกันนั่นก็เลยพอดีได้ยินเสียงผมนะเราก็เลยคอยแผ่ไปแม่ลงก็เลี้ยก็เลี้ยลงไป
ค่ะ
ดูเล่าหมองเข้าบ้านละหมองทำ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดี เอฟ ซี ทางช่อง YouTube และเพจ Facebook มลทกาญพารวยนะคะ ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้เนาะค่ะแอดนะคะก็ มีโอกาสเดินทางนะคะ มาตามตัวเลขหลวงพี่นิรุตเนาะจ้า สำหรับงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่จะถึงนี้นะคะหลวงพี่เพิ่นจะมีตัวเลขตัวใดเป็นแนวทางให้นะคะ มาไปรับชมรับฟังนำกันเลยเนาะค่ะ
แห้งๆเด้อนิมนต์เสียงดัง
ธรรมดา
นมัสการค่ะ
ครับสาธุสาธุ
ได้ยินว่าหลวงพี่ฝัน
อืมฝันฝันมันขึ้นนะ
ฝันเมื่อคืนนี่บ่ค่ะ
ครับฝันมันขึ้นนี่ ฝันนั้นฝันเห็นนั่นบ้าน หลังเก่าตาสมัย ว่าท่านมีไฟฟ้าเขา อันบ้านนี้ก็ เห็นนั่น พญางูใหญ่เนาะ อยู่บ้านอยู่อยู่บ้านหลังเก่าเราอยู่บ้านนั่น บ่ท่านบันบ่ท่านบ่ท่านมีอั่นไฟฟ้าเขา ก็มีคลองน้ำ มีคลองน้ำอยู่ ซอยหม่องคือคือจังนี่ล่ะคือจังอัน สมัยนี้ล่ะไปพ้อกำลังสิทอดรักกันบัดนี้พญางูใหญ่
ค่ะสองตัวแม่นบ่ค่ะ
สองตัวครับบัดนี้ก็เลยเห็นนั่นโยมแม่คนหนึ่งยังมาใส่ บัดนี้ผมเลยบอกว่าโยมแม่จะอย่าเอาไม้ไป ตีเพิ่นเด้อเพิ่นกำลังอันหยังเพิ่นกำลังสิทอดรักกันเพิ่นสิ สิมาปล่อยอิหยังบ่ท่านบัดนี้ ปล่อยตะเว้าจบ พญางูสองตัวนั่นก็ยกที่แรกยกข้อขึ้นท่วมหัวเนาะ
ค่ะ
ว่าสิชกโยมแม่ผู้นี้บัดนี้ผมเลยว่าอย่าอย่าไปเฮ็ดเพิ่นเด้อนั่น ได้ยินเสียงอันผมได้ยินเสียงผมก็เลยยกคอยลงมาลงมาก็เลย พากันออกไปเลี้ยวไปอยู่หม่องเป็นหู้คือจังคล้ายๆถ้ำนี่ล่ะอยู่ในความฝัน
ค่ะ
มันบ่แม่นเพิ่นสิมาให้โชคบ่ว่าซั่นในในความฝันบัดนี้ ผมไปไปส่งยายเมื่อวานนี่เนาะไปเบิ่งบ้านเลขที่ บ้านเลขที่ก็หนึ่งสองศูนย์แหม หมู่หมู่หนึ่งสองศูนย์แล้ว บ้านเก่าสมัยเป็นเด็กมันเป็นหมู่หมู่สิบเนาะสมัยนี้เนาะ ว่าโทษคือบ้านนี้ฝันไปบ้านนี้พอดี หมามันเห่าประมาณเที่ยงคืน ผมหมามันเห่าก็เลยก็ก็เลยสะดุ้ง
ก็เลยสะดุ้งตื่น
ครับ บ่เคยฝันเห็นบ้านเก่าเดะจักเที่ยเลยเกิดมา มัน แต่กี้มันก็เป็นคลองเธอสมัยบ่ทันมีไฟฟ้ามันเป็นคลองน้ำเนาะแบบ
ครับ
แบบเป็นเด็กน้อยมันมันเล่นคลองน้ำนะเป็นคลองน้ำผ่าน
ฝันเห็นบ้านเก่าที่หลวงพี่
บ้านเก่า ก็เป็นเด็กเด้แต่สมัยนั้นเป็นเด็กแต่ผมบวชอยู่ ผมบวชอยู่เมื่อคืนนั่นล่ะแต่เป็นเด็กสมัยเป็นเด็ก บ้านหลังเก่าๆดอก มีไฟฟ้าบ่ทันเข้านะ
บ้านหลังเก่า
บ้านหลังเก่า บ้านอยู่ปัจจุบันนี่ล่ะอันหลวงพ่อฝันฝันจั่งใดจั่งไปฝัน นี่มีฝันฮอดบ้านหลังเก่าอยู่ สมัยอยู่นี่ล่ะบ้านหลังอยู่นี่ล่ะ
ๆก็แม่นบ้านบ้านหลวงพี่ซุมื้อนี้คือกันแม่นบ่บ้านโยม
ครับ เป็นเป็นที่อยู่นั่นเลย แต่ตะกี้เป็นที่ผมอยู่นั่นเนาะอยู่อยู่หน้าโรงเรียนอันที่พวกโยมอันพ่อทอไปกินก๋วยเตี๋ยวอันอยู่ฝั่งนั้นบ่
ค่ะ อ๋อค่ะ
ครับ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 
เฮียนเฮียนเก่าผมสิอยู่หม้องเพิ่นขายของถูกกันน่ะ อ่ะนั่นเห็นบ่ขายขายของถูกน่ะอยู่นั่นจำได้
อ๋อค่ะ
มันเป็นบ้านหรือเป็น เห็นพญางูใหญ่สองสองตัวกำลัง กำลังสิทอดรักเพิ่นสิเห็นนำกันบ่
แต่ว่าเห็นสองตัว
เห็นสองตัวตัวตัวใหญ่ดิ
กำลังเกี่ยวอันนี้กันอยู่
เกี่ยวกันรักกันนี่ล่ะบัดนี้
ค่ะ
เห็นโยมแม่ผู้หนึ่งมาจากมาใส่จำหน้าจำหน้าเราบ่ได้ ถือไม้ไม้ก็ประมาณส่ำน้อยกว่านี้อยู่ สิไปตีเรานะสิไปฆ่าว่าผมเลยบอกอย่าไปตีเพิ่นเด้อเพิ่นมาเฮ็ดอิหยังเพิ่นสิมา ทอดรักหยังกันน่ะนะ
อืม
อ๋อ
ยกข้อขึ้นแล้วเด้ยกข้อขึ้นพึ่งเด้าสอง บาดนี้ก็เลยว่าจะอย่าไปเฮ็ดเพิ่นเถาะเพิ่นมาดีเพิ่นบ่ได้ตั้งใจบัดนี้ค่อยๆยก ค่อยๆยกแผ่แผ่เบี้ยลงเนาะบาดนี้ก็เลย เลยเรียกเข้าไปในรู เป็นรูน้ำก็จังรูรูรูเราเข้ามานี่ล่ะรูออกรูเข้าน่ะ
ครับ
ป๊าดบัดนี้เป็นสิน้อ เราสิมาดีคือสิมาหยังน้อมาบอกอยู่น้อว่าซั่นไปเบิ่งบ้านเลขที่ บ้านเลขที่เพิ่นหนึ่งสองศูนย์
อืม
นี่ล่ะ ผมมาส่งยายเมื่อวานนี่ไปส่งไม่ออกวานผมก็เหลียวเบิ่งผมบ่ได้ถามเลาดอกผมเหลียวไปเห็นบ้านเลขที่
อืม
หนึ่งสองศูนย์ ทับสิบล่ะ หมู่หมู่สิบ แล้วตะกี้ มันก็บ่มีบ้านเลขที่เนาะตะกี้เนาะสมัยเลย ต้อง เป็นบ้านเก่าตั้งสมัยพู้นบ่บ่มีบ้านเลขที่เนาะ
บ้านเลขที่หนึ่งสองศูนย์
หนึ่งสองศูนย์หมู่สิบกันมันตัดสองตัวมากก็อยู่ในนั้นคือเก่า
หมู่สิบ นี่ล่ะครับ อยู่ในนี่ล่ะ
ค่ะ
กับ หนึ่งกับเจ็ดนะหนึ่งหนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกันเนาะผมเอาเจ็ดสองศูนย์นำ
อ๋อกันเจ็ดสองศูนย์ไว้
ว่าในความฝันมันก็ห้องน้ำก็พุดเป็น น้ำก็เป็นหนึ่งเป็นห้องน้ำเนาะเป็นหู้ว่า เลื่อยลงหู้
อืมจะเป็นศูนย์คือเก่าเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ หู้เป็นหู้ก็หู้ก็เป็นศูนย์เขาบัดนี้คล้ายๆเล่าเล่าขึ้นมาจากนั่นล่ะอยู่ในความฝัน
บ้านหลวงพี่
หู้ว่าใหญ่เป็นกลุ่มๆรูด คันบ่ เลขใหญ่ก็หาน้อย
แต่ว่ากับไอ้รัฐบาลไทยแต่หลวงพี่นี่
ครับ เออนิมิตเขาอยู่ นี่ล่ะ
หลวงพี่
มัก
มากตัวใดค่ะเป็นพิเศษ
เด้ นี่เด้ผมเขียนไว้เน้นนี่ นี่อยู่นี่เด้
โอ้มาก
เน้น
เจ็ดศูนย์สองศูนย์แล้วก็หนึ่งศูนย์เนาะค่ะ
หนึ่งศูนย์ อยู่ในตัวเดียวกันนี่ล่ะผมแยกออก
ค่ะ
เน้นเจ็ดศูนย์สองศูนย์กับหนึ่งศูนย์
โอ้ตัดไว้เรียบร้อยแล้ว
ครับตัดไว้แล้ว เพราะว่า
เจ็ดศูนย์สองศูนย์หนึ่งศูนย์
มันก็ทับสิบอยู่แล้วนะหมู่สิบแต่บ่ตะเกียนมันก็บ่มีบ้านเลขที่เด้
สมัยตะกี้
ประมาณตะเกียนมันเป็นทาง ทางลูกรังทางกันนี่ล่ะแบบทางเข้ามาวัดนี่ล่ะ
ค่ะ
เป็นห้องน้ำพาพาออกเข้าเรือน บ้านผมก็อยู่นั่นล่ะ
เพราะว่าคันคันตามหลวงพี่หลวงพี่ว่าบ้านเลขที่หนึ่งสองศูนย์เจ็ดสองศูนย์คันคันเฮาสิตีแบบอันนั้นเนาะงูสองตัวงูก็เป็นเจ็ด
สองตัวก็อยู่ ครับ
กับเจ็ดสองก็อยู่
อืมมัน
อ่า
ในนี่คือเก่า
ก็มันก็
นี่ครับ
มันก็ลงตัวพอดีเนาะ
ลงตัวพอดี ก็เลื่อยลงน้ำน้ำก็เป็นหนึ่งแล้วก็เลื่อยลงหูหูก็เป็นศูนย์
ก็อยู่ในนี่ล่ะ
อยู่ในนี่ล่ะครับ
เนาะค่ะ
คันว่าอันห้าน้อยก็เลขรัฐบาลไง ว่ามั่นใจสิมาหมื้อนี้ล่ะ มันก็เข้าเป๊ะโพด
จ้ะ หลวงพี่ก็
เข้าอันตัวคู่พันนี่นะ
อ
อืมื
ม
งูสองตัวก็ สถิตินั่นก็เจ็ดสอง กับเจ็ดศูนย์หนึ่งสองศูนย์นั่นล่ะบ้านเลขที่ จุดเสด็จหมาหมานั่นได้ซื้อมันขึ้น หมามันเห่าสวกซุมันมาไต่แมง ฝัน ทุกเที่ยบ่ค่อยฝันแบบนี้เด้คือจังมื้อนั้นล่ะมื้อเรามาเอามื้อนั้นล่ะ ปล่อยตะปล่อยปึ๊บออกมาห้าศูนย์
เจ็ด เจ็ดศูนย์เน้นๆบ่หลวงพี่
ครับนี่ล่ะ เป็นเจ็ดศูนย์กับ สองศูนย์
เจ็ดศูนย์สองศูนย์
ว่านี่สิบนี่มันแบบนี้แล้วมันไปเนี่ยแบบนี้แล้ว ผมให้ได้เก็บไว้บ้านเลขที่
แต่ก่อนผมมีบ้านเลขที่มันบ่แถว
แถวนั้นบ่มีเด้ตรงกับบ้านนั่นบ้านเก่าผมพอดีอยู่นั่น
อืม
จำเป้ได้ความจำปาน ปานจันจับว่างไว้บัดนี้แหม โอ้สองตัวตัวนี้ แผ่เบี้ยเบี้ยกันบ่
เป็นงูจงอางตัวนี้แพ้แม่เบี้ย
ครับสองตัวนั่นล่ะผู้ผู้ตัวผู้กับตัวเมีย
มันก็ลงตัวแล้วในเจ็ดสองเนาะ
อันนั้นมึงแล้ว เอาอยู่แล้วล่ะอืมคันผมฝันนั่นเพิ่น บ่พลาดดอกอาทิตย์วันอาทิตย์นี่บ่
เจ็ดศูนย์เจ็ดสอง
สิบคนนอน <laughs> ปีที่เห็นคันฟันกันนว่า
กันฟันนี่เป๊ะอยู่ดีติค่ะไป
ผมผมบ่ได้ตีวัน
เป็นหลวงพี่
ผมบ่ได้ตีว่าไงส่วนมันออกเก้าๆแหมผู้เฒ่าสองคนเนาะเนาะหลวงพ่อผมก็ลืมเนาะ
เออแมน
ว่าสิว่าเก้าเก้ากับแปดแปด ผู้เฒ่าสองคนสิมา มาเอาซื้อบักหมู่นำนะ
อืม
มันก็เข้าเลขห้าน้อยนี่หาผมผมลงไปหาศูนย์บ่
แมน
ผู้เฒ่าสองคน
ผู้เฒ่าสองคนเดี๋ยว โอ้ยผมได้ว่าผู้เฒ่าเนาะผู้เฒ่าก็ตะเก้าแล้วเนาะโอ้ย ฝัน โอ้ยมันคิดตุดแต้มเดียวว่ะแต่ว่าเขาหาศูนย์เลขมันออกอีกแล้วนั่นน่ะ
อ๋อแต่ว่า
มื้อนี้
อันนี้ก็เป็นความฝันเนาะงวดวันที่หนึ่งกับ เอฟ ซี ลองไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเพื่อจะเป็นตัวเลขให้โชคหรือว่าท่านใดอยากเอาไป หาค่ากับข้าวรายวันก็ได้นะคะกับพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ หลวงพี่เพิ่นก็ได้นะคะได้
บ่สงวนลิขสิทธิ์เนาะ
ตัวเลขเนาะค่ะเป็นแนวทางให้นะคะเพื่อจะมีโชคกะฝัน ฝันเห็นบ้านเก่าบ้านเลขที่กันหนึ่งสองศูนย์หลวงพี่ก็เลยว่าหนึ่งกับเจ็ดระวังเนาะค่ะ งูสองโตเนาะค่ะ งูสองโตกะ เจ็ดสองอยู่ในนี่ล่ะเนาะค่ะท่านผู้ชมถ้าตัดออกมาแต่ว่าหลวงพี่มักเน้นๆก็คือหนึ่งศูนย์ สองศูนย์แล้วก็เจ็ดศูนย์นะคะพิจารณาดูเด้อค่ะเป็นแนวทางนะคะ ขอให้ทุกๆท่านโชคดีเนาะค่ะสวัสดีค่ะ เซรั่มวิตามินซีนะคะ นี่นะคะเป็น ตัวนี้นะคะแอดใส่นะคะตอนนี้แอดใส่อยู่เนาะค่ะแอดกะใส่ไปเมดสองขวดแล้วนะคะ ที่หลายๆท่านทักมาเนาะค่ะว่า หน้าแอดดู ใสขึ้นขาวขึ้นนะคะกันนี้เลยนะคะแอดใช้จริงนะคะแอดก็เลยมาบอกต่อ เอฟ ซี เนาะค่ะแล้วก็กันแดดนะคะ นี่เนาะค่ะ กันแดดนะคะ